ด้านหลังนี่แหละได้ยินเสียง ไม่ตายครับผม ยังไงก็ไม่รอดนะเล่นเป็น TAC ห้าสิบ BASKETBALL นะครับผมปืนมาใหม่เลยนะเพื่อนๆเขย่าแคปซูลแล้วนะปืนกระบอกนี้ ไม่มีเจนสองนะครับผม ล้มไป เฮ้ย ทำไมหัวไม่แตกอะเนี่ยต้องโดนมีดผมแล้ว ปกติมันยิงหัวนัดเดียวแตกนะเพื่อนนะ กระสุนสามนัดก็ยังใส่นะเพื่อน นัดเดียวจอด นัดเดียวจอดครับผมโอเคต้องแบบนี้หน่อย โอเคครับผมตายคู่กันไปนะครับผมเพื่อน เกิดในโกดังที่สองครับผมเฮ้ยได้ยินเสียงอยู่ด้านหน้า เอ้า คนนี้ ใส่ชุดแพลทินัมครับผมเพื่อนหัวแตก ตายไปเลยครับผม เอ้าเกิดที่เดิมอีกแล้ว เหรียญแตกเป็นหนึ่งเหรียญครับผม ได้ยินเสียงด้านซ้าย ไม่โดนแล้วเมื่อกี้ ไม่โดนอีกแล้ว โดนลัดไปกระสุนละนัดเดียว ยิงหลังเน้นๆก็ไม่ตายครับผมเพื่อนโอ้โห ปืนนี้มันแรงนะชอบเสียงมัน แต่ข้อเสียคือใส่กระสุนช้า ยิงสองนัดตลอดเลยคนนี้ เหลือเหลือสิบสองโอเคครับผมตายไป เหลือนัดหนึ่งนะ เอาเกิดซ้อนกันครับผมเพื่อน ไม่โดน เล็งดีๆโอเคหนึ่งนัด หนึ่งนัดพอครับผมคนละตัวเลย เฮ้ยมีคนเกิดด้านหลังเมื่อกี้ ขอเช็คในคอมก่อนนะกระสุนสองนัด เอาโดนลัดไปครับผมเพื่อน เหลือเหลือห้านะตอนนี้เดี๋ยว หลังเข้ามาทีนี้ มาสองทางครับผม เกิดพอดี เก็บสองครับผม เฮ้ยเพื่อน แต่ว่าลงไปแล้วนัดนึง ลงนัดที่สองกระสุนหมดมีดหน่อยละกัน มาดี เอาค้างทีนี้เพื่อนๆ โอ้โหตายเลยครับผม อยู่เฉยๆก็ค้างนะ ไม่มีคนเกิดด้านหน้าผมนะเมื่อกี้ ออกไปแล้ว ไม่โดนครับผม โอเคได้อยู่นะ โอเคเก็บสองครับผม เก็บสามครับผม ไม่โดนครับผมกระสุนหมดนะโอ้โหคนนี้ก็วิ่งมาพอดี ในคอมใช่ไหมเมื่อกี้ เช็คหลังคอมหน่อยไม่มีนะ ไม่ด้านหน้า โอเคได้อยู่นะ เฮ้ยไม่ตายครับผมเพื่อน ไม่โดนเลยทีนี้ โอเคเรียบร้อยไป คนที่แต่งตัวใส่โกสต็อปยิงแบบโอ้โหยิงสองนัดตลอดเลยนะเพื่อนนะ วิ่งออกมาเพื่อนวิ่งมา หลังหักครับผม หลับไปแล้วหนึ่งตัวเมื่อกี้ เข้ามาหัวแตกครับผมเลือดเหลือห้า ผมก็ถึกเหมือนกันนะยิงผมไม่ตายหรอกนัดแรกอ่ะ ไม่โดนนะผมเพื่อน นัดสุดท้ายโอเค ยังได้ที่หนึ่งแบบฟุกๆนะครับผมเพื่อนนะ เหมือนในคอมจะมี ที่เห็นอยู่ เฮ้ยไม่ตายครับผมหัวแตกครับผม หัวแตกที่สอง เก็บสามครับผมเพื่อน เลือดเหลือห้านะตอนนี้ เฮ้ยมีคนเกิด ยิงไม่โดนแล้วตายเองครับผม เฮ้ยด้านซ้ายมือ ได้ยินเสียง ไม่ตายครับผมเพื่อนโอ้โหไม่ใส่เกราะนะมันยิงไม่ตายครับผม ได้ยินเสียงด้านไหนเมื่อกี้เฮ้ยกล่องห้า ไม่เอาดีกว่านะครับเพื่อนๆเฮ้ยในคอมมี โอเคครับผมได้หนึ่งตัว ใส่กระสุนโคตรช้าเลยปืนนี้นะครับผมเพื่อนๆนะ แต่ว่าแรงจริงเสียงเนี่ยแรง ยิงเน้นๆเอ้าไม่ตายเฉยครับผมเพื่อนโอ้โหอะไรเนี่ย สายยิงหัวเน้นๆนะผมไม่ตายได้ไง เรียบร้อยไปไม่โดนนะครับผมเพื่อน รอเลยแล้วกันนะ โดดออกไปก็โดนเขายิงตายครับผมเพื่อนนะรอเลยเผื่อมีคนวิ่งเข้ามา นี่ไง โอ้โหไม่โดนอีกเพื่อน โดนยิงไปแล้วเลือดเหลือหกสิบ นัดเดียวจอดโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมอยากให้ชมคลิปสนุกๆนะครับ